สวัสดีค่ะทุกคนกำลังรออาหารอยู่นะคะ สั่งละ สิ่งที่ได้มาคือ ผัก <laughs> และ ข้าวเหนียวค่ะ รอต่อไปนะคะคิวยาว น้ำอ้อยหวานๆค่ะ แวะซื้อข้างทาง กินบ้างสิ
แล้วข้าวเหนียวป่ะ ได้สั่งข้าวเหนียวป่ะ
บรรยากาศที่ร้าน
ไก่หมูต้ม
อาหารอีสาน
น้ำตกตับหวานสอง แล้วก็มีต้มกระดูกอ่อนหมูอย่างนะ
ร้านนี้อยู่นากะลอกนะทุกคน
ไป
อำเภอพนัสนิคมค่ะ
ป้าห้อยคอไปไหน
บอกจังหวัดด้วยชลบุรี
อยู่ไหน
ใช่ รอต่อไป
อยู่เปล่า เอาให้อยู่นะ ไปจุดตังกูไม้หน่อยหน้าบ้าน
<laughs> หลบให้ดูแม่ค้าหน่อยดิ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายให้หน่อยสายมันเดินมาหา
หลบกล้องให้ดูแม่ค้า ไม่เห็นอ่ะ แม่ค้าอยู่ไหน
ไอ้ใกล้คอมันหลุด อันนั้นครั้งนั้นมันหลุดเพื่อนวิ่งมาชนแล้วมันหลุด
รอแบบใจจดใจจ่อ
แหมแล้วทีเนี้ยรู้นะว่ามันหลุดว่ามันหาย
เพราะว่า มันจะอร่อยมาก
ที่ตอนถามว่าไม่รู้หรอกว่ามันหายไปไหน
ก็ดูลูกค้ามารอเต็มเลย
นี่เรียนที่ไหนนั่งเรียนจีนเหรอ
เต็มร้านเลย
วัดกลาง
เอาไว้กลางเหรอ
โทรมาสั่งก็มี
พอเจอแล้วเราเป็นฉากๆได้เลยอ่ะ พอไม่เจอนะถามยังไงก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
ไม่ได้เราต้องไม่ยอมรับผิดไง
เดี๋ยวเราไม่ยอมรับผิดหรอกอ่ะ
ได้กลิ่นปลาร้า
เหมือนพ่อแหละ
แล้ว เอาไปย่าง
อาหารมาแล้วหนึ่งค่ะทุกคน
เดี๋ยวสวยมั่วนะ
น้ำตกหมู มัน
ไอ้
อันไหนมาก่อนก็กินก่อน อร่อยไหมคะ อร่อยหรือหิว
560 เนี่ย
อ้าวคนเก่งมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ส้มตำปูปลาร้าค่ะรสนัวๆค่ะทุกคน กินเถอะอย่าช้ารีรอหิวนะ ชิมน้ำส้มตำ
ลูกน้องเจ๊ป่ะคนขับ
ซุปเปอร์นัว
รถสีแดงอ่ะมีลูกสาวตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้โห
เฮียคนนั้นไงที่ผอมๆอ่ะ
สุดยอด
กี่เนี่ยเหรอ ใช่ไหม ขับฟีโน่อ่ะ
สั่งปูม้า
เขาเรียนตอนนี้ทำอยู่บ้าน
เสียใจด้วยสั่งปูม้าได้ปูสแม <laughs> กินได้ไม่เป็นไร